ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตาในห้วยราชครับ พี่น้องครับผมมือนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ โมเมนห้วยครับ เป็นสระเป็นบ่อครับผม มีคนมาเหมาครับ มาจัดลงโมเมนเหมาครับมาจัดลงครับผม มันจัดให้ลงป่าครับผม บ้านห้วยรุ่งตำบลซุ่มเห็ดเนาะ อำเภอเมืองบุรีรัมย์เองครับผมนี่อยู่ตรงข้ามกับอบตเพิ่นนี่แหละ บ่อบักใหญ่เลยครับ ห้าหกไร ผมเดาเอา <laughs> บัตรเท่าไหร่เดี๋ยวผมถามเพื่อนให้ครับผม เออบัตรสามร้อยครับผมฟัง ฟังร้อยห้าสิบพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่าบ่อใหญ่ส่ำไหนครับ นี่ครับบ่อครับผม บักใหญ่เลยครับ เออ ปลายังรู้บ่เนี่ยว่ามีปลายังแน่นี่
ปลานิล
ปลานิล
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลากระสูบ ปลาบึก อ่า
ปลาบึกมียักตัวปลาบึกนับตัวได้บ่
ช่อน ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มีตัวแน่นอนปลาบึกผมมาเมื่อเช้าขึ้นด้วย
<laughs> เห็นขึ้นอยืนบ่
ขึ้นแน่นอน
พี่น้องน้องเพิ่นบอกว่าไม่ขึ้น
แปดสิบโลก็ไม่ลอยโลเลยอ่ะ
โบ้ยพี่น้องเอ้ยปลาบึกบัตรสามร้อยครับเขาพูดได้เลยปลาบึกตัวนี้คุ้มเลยครับผม
เอาฟุกไหมอ่ะ
ปลาบึก ปลาเขามีหลายอย่างมีรางวัลบ่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่พันหนึ่งเลยตัวปลาบึก
พันหนึ่ง อ่าอ่าคือตัวใหญ่สุด
อ่า
ช่างแล้วสุดใหญ่สุด
อ่า
พันหนึ่งแล้วตัวรองลงมาล่ะ
พันหนึ่ง
ห้าร้อยมีมีจากรางวัล
ห้าร้อย สองหรือสาม
สองแค่นั้นบ่
สาม
อ้าวสามรางวัลครับผมหนึ่งพันห้าร้อยแล้วก็สามร้อยครับผม
สามร้อยอ้าวมาลุ้นเอา
มาลุ้นนะครับผมพี่น้อง
รางวัลปลาบึก
ผู้ใดได้ตัวใหญ่ก็คือได้ทุนคืนเลยโอ้กำไรพร้อมผลนี้ว่าพันหนึ่ง
นั่นแหละ มีแน่นอนปลาบึก
มีแน่นอนครับเมื่อกี้ผมเห็นขึ้นอยู่ครับพี่น้อง
ปลานิลนี่ไซส์เจ็ดขีดโลหนึ่ง
เจ็ดขีดขึ้นไปครับผม
ขีดโลหนึ่งอ่ะ
เออ บอนี่สี่ปีครับ
สี่ปีนี่คือปีที่สี่ที่ผมมาจัดการลง
แม่นวะ
ใช่
เออวันที่วันที่
วันที่ยี่สิบเก้าวันพุธที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคม
เดือนนี้แหละ
ครับ
ใกล้จะฮอดนี่แหละครับผม
นี่แหละ
เออวันพุธครับผมบ่ตรงเสาร์อาทิตย์พี่น้องผู้ใดวางแผน
ก็มาลงได้เลย
ลางานล่วงหน้า
นั่นแหละผมวางผมให้เรียบร้อยแล้วแต่คุณจะมาจัดการเอาแค่นั้นเอง
อ๋อนี่สิตี
อ่าแหละผมตีขึงเชือกไว้ให้แล้ว
สิตีครึ่งเชือกกันเมื่อวานนี่
ใช่ใครมาก็วางเอาเป็นปอมเป็นปอมไปเลย
อ๋อ
ได้เลย
ไม่บ่เอาคืนบ่
เดี๋ยวจะเอาขึ้น
<laughs> นึกว่าเขาเอาคืนเอง
ยังเดี๋ยวจะให้รถไถเขามาเอาขึ้นพรุ่งนี้จัดการ
<laughs> โอ้อีกตั้งหลายวันเนาะ
ใช่เหลืออีกสิบวันให้เวลาสิบวันอ่ะ
บ่
ก็จะถึงวันที่เก้า
เอาพรุ่งนี้มาเอาไม่คืนบ่
พรุ่งนี้มาเอาไม้ขึ้นอีก
โอ้ บ่ว่างก็ถ้าว่างผมจะมาเล่นน้ำน้ำอยู่ครับผม ฮ้อน
อ่อน
พี่น้องครับผมตามนั่นแหละครับ เออวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมใกล้อยู่ฮ้อนในวันพุธนี่ครับผม อ่า
ห้วยลุง
ห้วยลุงครับผมตำบลชุ่มเห็ด
ติดเทศบาลอยู่ตรงข้ามติดถนนดำเลยฮะ
นี่ออก ติดถนนดำที่เส้นเขามาจากเส้นรอบเมืองครับผม บุรีรัมย์ครับบ่ไก่บ่ไก่บ่ไก่
นี่บางไผ่น้อยนี่ละ
เออติดตามนะครับ เสี้ยนนี่เพิ่นเพิ่นมาลุยเองครับผมเสี้ยนหน่อยเฮา
ลงบ่อยดูดิ
เพิ่นมาจันให้ครับ
งานช่างเพชรบุรีรัมย์
ครับผมพี่น้อง นี่บ่อขนาดนี้แหละครับบักใหญ่เลยครับผม เออ บ้านยังก่อนล่ะ ห้วยลุง
บ้าน บ้านหัวลุงบ้านห้วยลุงบ้านห้วยลุง
เออบ้านห้วยลุง บ่แม่นห้วยลุงมันบ่ห้วยลุงนี่
ห้วยลุงห้วยลุง
ห้วยลุงครับผมชุ่มเห็ด
หมู่สิบห้า
หมู่สิบห้าครับผมชุ่มเห็ด แล้วก็ อำเภอเมืองบุรีรัมย์เฮาครับผม
ครับครับผม
เอานี่ครับผมผู้จัด
ตำบลทุ่งเห็น
ของแท้ครับผม นี่บอกโอ้พูนปลาบึกปลาโอ้ผมบ่บอก
ครับบ่อใหญ่ปลาบึกก็มีครับตาปลาบึก
ผมบ่บอกไปดอกว่าปลายังขึ้นครับผม
แปดสิบกิโลขึ้นแล้วครับ
เอาเอาหันหน้ามาที่ครับผมเว่าเออจะได้มองเห็น
ครับ เออ
นี่ครับ
ครับ นี่ครับตัวจริงคือปลาสร้าง
นี่ตัวจริง
ปลาสร้างครับผม
เออเออ
ครับผม
เออแต่ปลาหนึ่งยังยังเหมือดเหมือดอยู่อ่ะ
เออ
อ้าวมัน
คือเหมือดเหมือดว่าได้อยู่ได้อยู่
ปลาหลายครับปลาหลายปลาหลายครับ
เอาเลยครับผม ปลาหลายวะ
หลายครับ
ปลาก็ใช้ได้สมกันราคาครับผม
มีปลาตะเพียนปลาเน่นปลาบึกครับ
ปลากระสูบก็ไหล
สี่ปีแล้วปลาคุกกระสูบปุกไอ้นี่
อ่าอ่า
เดี๋ยว วันที่ลงเอาเว้าไม่อีกข้าใครจะจำบ่ได้
วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
วันที่ยี่สิบเก้าครับ แน่นอน
เยี่ยมนะครับผม
ครับผมยี่สิบเก้ากรกฎาค
อ่าเสี้ยนแหผู้ใดหูจัก ปลาช่างครับผม
ม เจ้าเก่าหูจักไว้แล้วครับคนหูหลายอยู่
เออ ผมก็หนูหลายโยนวะ
ครับไม่
ทีมงานเยอะ
ทีมงานใหม่ครับทีมงานตองสาม
ทีมงานเตือนใหม่ครับตองสาม
ทีมงานต้องสามวัยรุ่นสร้างตัว
ครับผม
เออ
ติดตามครับผม
อืม
วันที่ยี่สิบเก้า
แน่นอน
แน่นอนมีรางวัลอยู่
มีรางวัลครับ
เมื่อวางงานเขาบอกไปรอบนึงแล้วเนาะ
ครับมีรางวัลครับมีรางวัล
อ่าตัวใหญ่หนึ่งพัน
รางวัล
รางวัลที่สองห้าร้อยรางวัลที่สามสามร้อย
เออสามรางวัลครับผม
เอาอย่างนั้น
เออเอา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 จัดจัด
เอาทีมงานร่วมกันเลย
จัดใหม่
จัด เริ่มแรกบ่อแรก
เริ่มแรกบ่อแรกจัดไปเลยให้
ให้เต็มที่เลยครับผม
ครับพันหนึ่งครับ
เต็มที่เลยตัวละพันเลย
พันห้าร้อยสามร้อยครับผม
ครับผม
ครับพันห้าร้อยสามร้อยครับผม
เอาวัดใจไปเลยครับ
ครับ
ใจ
พี่น้องมาได้ครับผม
วัดใจ เออ
ผู้ใดอยากได้เงินพันครับผม
ปลาบึก
ปลาบึกตัวใหญ่ๆครับ
ปลานี่ ครับ
อ่าผม
อืม
โอเคครับผม
ครับผม
ตามที่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าพ่อกัน
ครับพ่อกันครับ
ครับผม
รับรองปลาป่าหลายแท้
ครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
เปิดฤดูกาลไหมครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับผม
เออสวัสดีครับ
เอาพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้าพ่อกันครับผมกับจิมาที่กันครับอันนี้เดี๋ยวจากนี้ไปเขาก็จะทำความสะอาดเอาไม้เอายังขึ้น
ครับพรุ่งนี้เลยครับเสร็จเรียบร้อย
ครับ
อ๋อพรุ่งนี้มันเสร็จ
แน่นอน
พรุ่งนี้มาจับจองเริ่มจับจองได้
เรียบร้อยเอาพี่น้องครับผม
ครับผม
แล้วครับ
ลงลงลงไอ้ลืมบอกลงลงจองได้มือไหนนี่
เริ่มได้เลยครับมืออื่นจากมืออื่นมาได้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เลยลงพรุ่งนี้ได้เลยครับ
จับจองได้เลยครับ
จากมือนี้เป็นต้นไปลงจับจองได้เลยจะไอเอาแพร่มาลงได้เลยเป็นวะ
ครับ
ครับ
โอเคครับผมพี่น้อง
ผมจะขึงเชือกให้พรุ่งนี้เรียบร้อยเอาไม้ออกให้เรียบร้อย
ติดตามเลยครับผมเสี้ยนแหทั้งหลาย อย่าพลาดครับผม บอบักใหญ่ครับมาล่องวัดใจครับเพื่อนล่องเบิงครับ
ปลาสมกับราคาแน่นอน
เพื่อนขอจัด
ขอจัด
นี่เพิ่นเริ่มเปิดนะครับผมต่อจากนี้ไปก็จะจัดไปเรื่อยๆเห็นบ่
จัดไปเรื่อยๆขอให้ติดตามครับ
ครับผม
นี่แหละบ่อเพิ่นครับผมพี่น้อง
ขอให้ติดตามไปเรื่อยๆครับ
ติดตามไปเรื่อยจะมีบ่อเด็ดๆให้ลง
บ่มีบ่อเด็ดอีก
ครับมีแน่นอนอีกหลายบ่อเลย
พี่น้อง ครับผม นี่ ติดตามต่อไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมสิพามา เบิ่งเพิ่นเอาปลาบึกปลาหยังขึ้นครับเพิ่นว่ามีปลาบึกอยู่ มีอีหลีเด้อล่ะ
ปลาบึกไงครับ
<laughs> งานเขาเลย บ่มีปลาบึกก็มีตัวใหญ่ครับผมมีปลาแนวอื่นครับ
ปลาบึกมี
ปลาช่อนนี่ไส้
เพราะว่าบ่อนี่เฮาบ่ลงมาจากปีละเหรอ
รับประกัน รับ
สี่ปี
ปีที่นี่ปีที่สี่ครับย่างเขาปีสี่
สี่ปี เออ เอาครับผม ติดตามครับในหวยราชศิวะ ศรีแก้ว
ปลาบึกมี
ทีมงาน
เออเออ
แน่นอน
ทีมงานช่างเพชรบุรีรัมย์
เดี๋ยวพ่อกันมือวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง กับทีมงานเพื่อนครับผมเดี๋ยวมือจากนี้ไปเพื่อนก็จิมาเฮ็ดของเพื่อนนั่นแหละครับ มาเบิ่งมาเฮ็ดมา เอียงล่ะเอาไม่เอายังคืนให้
เอาไม่
เอาไม่
ครับผม
เอายังขึ้นเริ่ม
อะไรขึ้นทีนี้
ติดตามครับผม
ตี เริ่มตีตารางตุลตียัง
เออเพื่อนจะเริ่มตีตารางครับ
ที่จัดสถานที่เอา
เอากล้องทำไมมัน
ให้พอใจเลยล่ะครับ
ครับผม
คุณกง
ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมในมาทายทำของปลาสร้างเพื่อน เพื่อน จัด ลงบ่อครับต่อไปเพื่อนก็จะจัดไปเรื่อยๆเพื่อนบอก จากนี้ไปครับผม ทีมงานแหนะครับ มาครับผม มาลงแหน้ำเพื่อนครับ เอาปลากันครับผม ผมก็จะกลับบ้านครับผมพี่น้องติดตามครับผมจะได้หวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม สวัสดีครับกลับบ้านเลยครับผม ค่ำแล้วพูดนั่งก็คือรถมากกันแล้วครับ